เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ชวนมั่นใจพิจารณาพรบงบประมาณจบตามกรอบขอสมาชิกอย่าอภิปรายแบบวาระแรกรับต้องเลิกประชุมเร็วกังวลเรื่องการเดินทางช่วงเคอร์ฟิว นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวก่อนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรอบวงเงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทวาระสองค่ะว่าภาพรวมวันแรกพิจารณาถึงมาตรา แปด งบประมาณกระทรวงกลาโหมโดยกรอบการพิจารณาเหลืออีกสองวันคือถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมซึ่งจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จ สี่สิบสอง มาตราซึ่งเชื่อว่าจะสามารถอภิปรายได้เสร็จภายในกรอบเวลาที่ตกลงกันไว้และสมาชิกก็ให้ความร่วมมืออภิปรายตามเวลาที่จัดสรรโดยขอสมาชิกค่ะอย่าอภิปรายแบบการพิจารณาในวาระที่หนึ่งสำหรับการอภิปรายงบของกระทรวงกลาโหมและงบกลางก็พิจารณาได้รวดเร็วและวันนี้จะพิจารณาต่อในมาตราเก้างบประมาณของกระทรวงการคลังขณะเดียวกันประธานสภากล่าวต่อนะคะว่าเมื่อวานนี้ตั้งใจจะพิจารณาให้ดึกกว่านี้แต่สมาชิกห่วงการเดินทางของคณะทำงานในช่วงเคอร์ฟิวแต่ย้ำว่ามีหนังสือรับรองให้อยู่แล้วทางนี้หากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมมีการชุมนุมที่รัฐสภาก็ได้วางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยที่เป็นปกติไว้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องยกระดับซึ่งโดยทั่วไปผู้ชุมนุมที่เดินทางมาที่รัฐสภาก็ไม่ได้มีปัญหามากอยู่แล้วโดยหากจะเดินทางมายื่นหนังสือก็ดำเนินการได้ตามขั้นตอนและที่สำคัญการชุมนุมก็ต้องปราศจากอาวุธด้วย ส่วนเลขาสภาก็ยืนยันนะคะเข้มมาตรการโควิดตรวจ เอ ที เค ก่อนการเข้าห้องประชุมสมาชิกให้ความร่วมมือเต็มที่ นางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะได้กล่าวถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันแรกมาตรการในการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ยังเป็นไปอย่างเคร่งครัดค่ะโดยก่อนเริ่มการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เดินทางเข้ารับการตรวจ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค ซึ่งมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์มาตั้งจุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับสมาชิกเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าร่วมประชุมงบประมาณทั้งสามวันต่อจากนี้ที่บริเวณโซนกลางหน้าห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรขณะเดียวกันยืนยันนะคะว่าการตรวจ เอ ที เค เป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทางนี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์สำนักงานได้ทำการสวอปหาเชื้อแก่บุคลากรเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องในวงงานรัฐสภาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการประชุมงบประมาณโดยก่อนที่จะเข้าห้องประชุมก็จะได้รับความร่วมมือจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นอย่างดีในการเข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และก็เชื่อว่าการประชุมนั้นจะผ่านไปด้วยความเรียบร้อย ปิดท้ายกันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกค่ะ ตอนนี้ป่วยแตะไป สองร้อยสิบ ล้านรายแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกกว่า หกจุดเจ็ด แสนราย เว็บไซต์ Worldometer รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาในประเทศไทย ตอนนี้พบการติดเชื้อไปทั่วโลกแล้ว สองร้อยสิบล้านสี่หมื่นสองพันหกร้อยสิบสาม รายค่ะ เพิ่มขึ้น หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ราย และเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนสามพันเก้าร้อยสิบสาม รายค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสองร้อยสาม ราย หายป่วยสะสม หนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด รายค่ะ ประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดยังคงเป็นสหรัฐอเมริกานะคะ ติดเชื้อไป สามสิบแปดล้านหกหมื่นห้าพันเก้าสิบหก รายค่ะ วันเดียวเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นหกร้อยแปดสิบเก้า ราย ส่วนอินเดียติดเชื้อ สามสิบสองล้านสามแสนสองหมื่นแปดร้อยเก้าสิบแปด ราย เพิ่มขึ้น สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด รายค่ะ และบราซิลติดเชื้อ ยี่สิบล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เพิ่มขึ้น สี่หมื่นหกร้อยเก้าสิบสาม รายขณะที่ประเทศไทยขยับขึ้นลำดับที่ สามสิบสี่ ของโลกแล้วค่ะ จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.